แฟนไปทำงานแล้วนะคะทุกคน แฟนบอกว่าข้างนอกหิมะตกเด้อเธอ แต่ตอนนี้น่าจะหยุดแล้วค่ะทุกคน น้องก็ตกตอนเช้านะคะ ตกตอนเช้ามืดนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะหยุดแล้วล่ะ ไม่เห็นแล้วล่ะนะคะ สภาพอากาศตอนนี้คือติดลบ4องศานะคะ ก็จะขาวนิดนึง ทำงานค่ะ วันนี้เดินไปทำงานนะคะ ทุกคน ไปที่คอร์โทแนนนะ แล้ววันนี้สภาพอากาศติดลบ4องศา ฉันก็มีตัวช่วยจ้ะ เธออย่าคิดนะว่าจะทำให้ฉันหนาวและปากสั่นได้ ไม่มีทางค่ะ <laughs> นี่ช่อได้ตัวนี้มานะคะ ได้มาจากโรงแรมค่ะทุกคน เป็นน้องหมีนะคะ เอาสลับหัว นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ชอบมากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ ที่ยาวๆ มันจะมียาวข้างนึง สั้นข้างนึงนะคะ พันค่ะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนต้นคริสต์มาส แล้วก็พันเสร็จนะคะ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ มันก็จะมีที่ไว้แบบนี้ค่ะ ป้าบ นี่ <laughs> แล้วก็จะมีถุงมือไปด้วยนะคะ นี่ หนาวขนาดไหนฉันก็บ่ย่านจ้ะสาว ฉันบอกเลย ความอุ่นฉันต้องมาก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าป่วยตอนนี้นะคะ ก็คือไปไม่รอดนะคะทุกคน เราต้องทำให้ร่างกายเราอุ่นก่อน ไม่ว่าคนจะมองเราแบบไหนก็แล้วแต่หน้าเราแก่ แต่ว่าเราทำตัวแอ๊บแบ๊วก็ช่างจ้ะ เพราะว่าเรามีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้ได้จากโรงแรมสแกนดิกนะคะทุกคน คนญี่ปุ่นหรือว่าคนทางนู้นนะคะ เขามาเที่ยวแล้วทีเนี้ยเขาไม่เอาไป เพราะว่ามันขาดนะคะทุกคน เนี่ยมันขาดตรงเนี้ยค่ะ ช่อก็ไม่รู้จะเย็บยังไงนะคะ ช่อเอามาช่อก็พยายามซักมือนะคะ เอามาขยุมขยุมกับน้ำแล้วก็ขึ้นตากค่ะทุกคน ถ้าเกิดเอาไปซักเครื่องนี่คือแตกวันนี้แน่นอนค่ะ มันขาดตรงนี้เนาะ เขาก็เลยไม่เอาไปอะค่ะ ช่อเห็นว่ามันน่ารักดี ช่อก็เลยเอามาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินไปทำงานด้วยกันนะคะ วันนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ย 7 โมงครึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยลื่น ลื่น ช่อใส่รองเท้ามาผิดแม้ ช่อจะลื่นตกเขาไหมเนี่ย ช่อใส่รองเท้าตัวนี้มาค่ะทุกคน ใส่รองเท้าทำงานมาเลย จริงๆอะช่อต้องใส่รองเท้าที่มันกันหิมะก่อนนะคะ ไม่ลื่นหรอก ไม่ลื่นหรอก <laughs> ไม่ลื่นหรอก <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็จะไม่หนามากนะคะ แต่ก็ติดลบ4องศา ทางบ้านแม่แฟนอะติดลบ12องศาค่ะวันนี้ แต่ก็ไม่มีหิมะนะคะ ติดลบ12องศา สภาพอากาศก็คือโล่งๆ โอ้ ช่อต้องเดินจิกเท้าเอา สภาพอากาศก็จะโล่งๆนะคะ บ้านแม่แฟนโล่งแบบแห้งๆอะค่ะทุกคน ก็เดินลัดเอาเลยจ้า ก็อย่าตกอีกเลยนะ <laughs> ตกแค่นี้พอ ถ้าเกิดว่าตกกว่านี้ ตกหนากว่านี้ก็คือ มัน เขาเรียกอะไรนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอึดอัดเหรอ <laughs> คือมันเดิน มันฉึแฉะ เดินไปมันก็จะเปียกๆอะค่ะ แต่ถ้าตกแค่นี้นะทุกคน ตกแค่นี้เขาจะไม่ละลายเป็นน้ำนะคะ เขาจะเป็นน้ำแข็งเลย <laughs> เขาจะไม่ละลายเป็นวุ้น เป็นวุ้นเป็นน้ำนะคะ เขาจะละลายเป็นน้ำแข็งเลย เป็นไงคะ ทางเดินของช่อน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวเนาะ แต่แถวตรงนี้มันจะมีไฟนะคะ เดี๋ยวถึงตีนเขาก่อน เดี๋ยวช่อให้ดูนะคะ ทุกคน ตอนออกมานะ 7:32 น.ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินช่อจะดูว่าช่อเดินไปทำงานอะถ้าเดินช่วงหิมะอย่างเงี้ยต้องเดินจิกเท้าอะมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เขาจะมีรถมา ฉาบไอเขาจะมีรถมา ปัดน้ำแข็งออกไอ้ปัดหิมะออกนะคะ เพราะว่าให้จักรยาน หรือว่าคนเดินนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวถึงตีนเขาก่อน เดี๋ยวเปิดกล้องอีกทีนึงนะคะ เป็นเพื่อนกันนะ <laughs> ลงตีนเขามาแล้วนะทุกคน คือคุยโทรไปหาพี่สาวคุยกับพี่สาวตลอดทางเลยนะคะ อันนี้คือตีนเขานะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นสะพานแล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อน หันทางนี้ดีกว่า เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวตรงไหนนะทุกคน มันน่ากลัวตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ว่าไฟสว่างแล้วเด้อ แล้วเขาก็มาตัดพวกหญ้าออกหมดเลยค่ะ โล่งหมดเลย ช่อก็วิ่งลง <laughs> รอยเท้า ช่อก็วิ่งลงอย่างไวเลยค่ะ โทรหาพี่สาวด้วย บอกว่าพี่สาวคุยด้วยหน่อย หนูกลัวตรงตีนเขานะคะ ก็เจอผู้ชาย3คน เขาก็ยืนรอตรงป้ายรถเมล์แหละ แต่ด้วยความที่เรากลัวเนาะ <laughs> ความกลัวมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ก็เลยโทรหาพี่สาวก็เลยไม่ได้ให้ทุกคนดูตอนที่ลงตีนเขามานะคะ ก็โทรหาใครสักคนหนึ่งดีกว่าเนาะ แบบว่าได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย ช่อเองก็กลัว ถามว่า เป็นคนขี้กลัวไหม สุดๆค่ะ เป็นคนขี้กลัวสุด กลัวผีไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่กลัวคนเนี่ยสิ <laughs> ผีมันมาทำแค่เราแบบว่าให้เราตกใจนะคะ แต่ว่าคนเนี่ยมันทำให้เราตุ้ยได้นะ <laughs> นี่นะคะ ในโทรศัพท์คือสว่างมากเลยนะคะ เป็นสีฟ้าขาวอมฟ้านะคะ ฟ้าอมขาว เราต้องข้ามไปตรงนี้นะ เดี๋ยวดูรถก่อน วิ่งเลยจ้ะ รถจะตุ้ยฉันไหมล่ะ ถนนนี่คือเสร็จหมดแล้วนะคะ ลื่นนะทุกคน ทางไหนทางเดินของคนวะ เอาข้างในเนี่ย หาไม่ได้ <laughs> หาทางเดินของคนไม่ได้ <laughs> แต่ก่อนช่วงที่ปั่นจักรยานนะคะ ก็จะมีไอ้เขาเรียกอะไรนะคะ ตัวกั้นแบบเนี้ย รอบๆ แต่ตอนนี้คือไม่มีตัวกั้นแล้วค่ะ ก็จะมีแค่เฉพาะตรงนี้ที่แบบว่ายังไม่ให้ขับไปถนนใหญ่นะคะ ยังให้ขับไปถนน เอ้ยเขาไม่ให้ขับไปถนนใหญ่แล้วนี่หว่า เขาไม่ให้ขับตรงนี้แล้วนี่ นี่ อันนี้ก็ถึงขึ้นสะพาน สะพานก็ไม่มืดนะคะ สะพานก็มีไฟอยู่ โอเคค่ะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึง8โมงค่ะทุกคน7โมง4ไอ7โมง46นาทีนะคะ เดินคุยกับพี่สาวมาก็7โมง46นาที โอ้ไฟก็ คนก็เปิดไฟ รถสูงแท้ละ โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปทำงานแล้ว